พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ไม่เคยกลัวพายุ พัดโหมรุนแรง มีพ่อคอยดูแล คุ้มครอง รักพ่อ ไม่อยากให้พ่อเหนื่อย พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกๆได้เสมอ รักพ่อ ไม่อยากให้พ่อเหนื่อย ลูกจะทำความดี เพื่อให้พ่อภูมิใจ ลูกจะเป็นคนดี ของพ่อตลอดไป
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะลวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
กับช่วงนี้ไปดูภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ไปมอบนโยบายให้กับหน่วยขึ้นตรงของทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยขอให้ยึดมั่นภารกิจต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในโอกาสตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพไทยครับ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพไทยอย่างเป็นทางการโดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติ ทั้งนี้กองทัพไทยได้จัดพิธีตรวจแถวทหารเกียรติยศ3เหล่าทัพหลังจากนั้นได้รับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเกี่ยวกับภารกิจของกองทัพไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวมอบนโยบายกับหน่วยขึ้นตรงของกองบัญชาการกองทัพไทยว่าจะต้องยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สนองนโยบายของรัฐบาลโดยจะต้องเสริมสร้างกำลังกองทัพให้พร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบและจงมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกกรณีจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมกองทัพอากาศโดยมีพลอากาศเอกอิทธิพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศให้การต้อนรับโดยกองทัพอากาศได้จัดพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศณบริเวณหน้าเสาธงมีพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์กองทัพอากาศพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถโอกาสนี้พลอากาศเอกสุกำพลกล่าวว่ามีความยินดีที่ได้มาเยือนถิ่นเก่าที่กองทัพอากาศโดยส่วนตนเชื่อมั่นน้องๆทำงานกันได้ดีส่วนการสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมยุทโธปกรณ์ช่วงน้ำท่วมได้ให้กองทัพอากาศส่งคนเข้าไปประสานเพื่อของงบประมาณเพราะถือว่าสำคัญและเร่งด่วน
แล้วว่าตรงนี้เป็นเงินที่สำคัญมาก เพราะว่ามัน เป็นกระทบถึงความพร้อมรบของกองทัพอากาศโดยตรง ซึ่งทางงบประมาณก็บอกว่าจะดำเนินการให้อย่างเร็วนะครับ ที่จะ เอาเงินส่วนอื่นก่อนที่จะซ่อมบ้านเอามาซ่อมนี้ก่อนซ่อมยุทโธปกรณ์ก่อนก็เป็นการเป็นเรื่องเทคนิคนะครับ ซึ่งเขาได้รับทราบแล้วผมก็บอกทางทอให้ส่งคนไปประสานกับเขาโดยเร็วนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานได้เร็วขึ้น
นอกจากนั้นแล้วยังมีภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับโดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์วันนี้ได้ให้การต้อนรับพลเอกโดบาติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานเสนาธิการกองทัพประชาชนเวียดนามในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการทั้งนี้ผู้นำทางทหารทั้งสองประเทศได้มีการหารือในข้อราชการในความร่วมมือทางด้านต่างๆโดยเฉพาะการทหารการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศด้วยครับ
ซึ่งเรื่องหนึ่งที่ทางกองทัพบกให้ความสำคัญก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะ โดยในวันนี้หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกได้เปิดโครงการหมู่บ้านชุมชนสีขาว เพื่อทำให้หน่วยทหารและชุมชนรอบค่ายปลอดจากยาเสพติด ซึ่งนับเป็นภัยสำคัญที่บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติค่ะ พลโทยอดยุทธบุญญาธิการ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหมู่บ้านชุมชนสีขาว ที่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ถนนแจ้งวัฒนะ โดยได้มอบธงสีขาวให้กับส่วนราชการและชุมชน ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก โดยให้หน่วยทหารบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับ เพื่อให้หน่วยเป็นหน่วยสีขาว ตลอดจนชุมชนในความรับผิดชอบ เพื่อให้ส่งผลต่อการเป็นสังคมสีขาวปลอดยาเสพติด ตามนโยบายของกองทัพบกและรัฐบาลทั้งนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก กล่าวถึงโครงการดังกล่าวว่าเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่ต้องการให้หน่วยทหารและชุมชนรอบค่ายปราศจากยาเสพติด ที่นับเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ ซึ่งบ่อนทำลายเยาวชนตลอดจนความมั่นคงของชาติ ด้านพลตรีสุรกายจัตุมาศเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยทหารสีขาวปลอดยาเสพติด พร้อมกับเป็นผู้นำกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณต่อต้านยาเสพติด และมอบธงสัญลักษณ์ให้แก่หน่วยทหารสีขาวปลอดยาเสพติด โดยกรมสวัสดิการทหารบกเป็นหน่วยรับผิดชอบอาคารสงเคราะห์จำนวน 12 พื้นที่ ซึ่งโครงการของหน่วยทหารสีขาวของทหารบก ได้มีกิจกรรมโดยเปิดโครงการเยาวชนฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดในพื้นที่บางเขน และโครงการปลูกจิตสำนึกลดละเลิกยาเสพติดนอกจากนี้ในหน่วยขึ้นตรงกรมสวัสดิการทหารบกและกรมดุริยางค์ทหารบกยังมีกิจกรรมสนับสนุนการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเช่นโครงการฝึกอบรมเยาวชนค่ายกีฬาฤดูร้อนในห้วงเดือนเมษายนของแต่ละปีและโครงการค่ายดนตรีวันอาทิตย์ซึ่งเปิดอบรมเรื่องดนตรีให้แก่เยาวชนให้รู้จักเวลาว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เรายังอยู่กันที่ภารกิจของทหารนะครับคุณวรินดาในช่วงของรายงานพิเศษสันติสุขที่ปลายด้ามขวานครับวันนี้ครับเสนอตอนแสงแห่งความหวังในวันแห่งความรักเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่2นะครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของกอรมนติดตามรายละเอียดพร้อมกันครับ
ค่ะ
ที่สุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
การมอบความรักให้แก่กันเนื่องในวันวาเลนไทน์ระหว่างทหารและชาวบ้านอำเภอบันนังสตา ไม่ได้เป็นการมอบเงินทองแต่อย่างใด แต่เป็นการมอบแสงสว่างให้กับผู้สูงอายุและเยาวชนในพื้นที่ ในโครงการแสงแห่งความหวังค่ะ
การช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระเมตตากรุณา ต่อผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 15 สโมสรไลออนกรุงเทพบัวหลวง สมาคมส่งเสริมวิชาการแว่นตาแห่งประเทศไทย และโรงเรียนบรรนังสตาอินทรฉัตร โดยได้มอบแว่นตาแด่ผู้สูงอายุ และเยาวชนในพื้นที่ที่จัดโครงการ แสงแห่งความหวัง ที่ได้รับความเดือดร้อน และมีความผิดปกติของสายตา ทั้งสายตาสั้นและสายตายาว
คือเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ติดตามหรือไม่ดูแลเนี่ยไม่ติดตามสายตายาวเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตามไปเนี่ยปัญหามันจะเกิด มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะนั้นตรงนี้เป็นจังหวะดีเป็นจังหวะดีได้ถามน้องๆแล้วเป็นจังหวะดีทุกคนก็ดีใจแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวผมเองก็มีปัญหาเรื่องสายตาผมจะเข้าใจปัญหาตรงนี้ดีเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่าก็เป็นโอกาสแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับทุกๆที่ไม่เฉพาะที่บันนังสตาอาจจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ว่า ทางหน่วยงานราชการเข้าไปถึงและไปอำนวยความสะดวกให้ได้
ก็รู้สึกดีค่ะที่พี่ทหารเขาได้มาช่วยผู้สูงอายุเยาวชนที่มีสายตาผิดปกติให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
วันนี้ทุกคนก็ได้รับแว่นทีนี้ก็เวลามองดูตัวหนังสือถ้าเล็กเกินไปก็จะได้ดูชัดหน่อย
การประสานความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐทำให้ประชาชนที่เดือดร้อนและอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งยังช่วยสร้างความรักความสามัคคีในวันแห่งความรักระหว่างเจ้าหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่ให้มีความสันติสุขอีกด้วยค่ะ
และแสงสว่างในวันนี้ก็ทำให้ผู้สูงอายุและเยาวชนในพื้นที่กลับมามีดวงตาที่สดใสอีกครั้งค่ะ ทายาทบุญยเสนถ่ายภาพณัฐมนต์ ลิ้วสกุล ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการเล่าเรื่องเมืองไทย รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประเทศไทย ในมุมมองที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ความต่างในความเหมือนกับเรื่องราววิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ พบกับฝ้ายเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบ 5 ค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่าผู้ใหญ่บ้านอาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นหูสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนะคะ แต่ในอีกหลายพื้นที่ของประเทศ ผู้ใหญ่บ้านเรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของชุมชนค่ะ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาของชาวบ้านมาแบจังหวัดปัตตานี ผู้ที่ริเริ่มโครงการต่างๆ ให้กับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ้ายนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
แม้จะดูต่างจากผู้ใหญ่บ้านในจินตนาการอย่างที่เราคุ้นเคย แต่นายมยุโซะดาโอะผู้ใหญ่บ้านมาแบจังหวัดปัตตานี ก็นับว่าเป็นผู้นำคนสำคัญของชุมชนที่ชาวบ้านรักใคร่ เพราะการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้พัฒนาหมู่บ้าน โดยการแบ่งพื้นที่จัดตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง มาใช้พัฒนาหมู่บ้าน โดยแบ่งที่ดินของตัวเองจัดตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อทำการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และสร้างฝายเก็บน้ำเฉลิมพระเกียรติ เพื่อใช้ประโยชน์ในชุมชน นอกจากนั้นยังแบ่งที่ดินอีกส่วนไว้เพื่อกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่น กลุ่มสตรีตัดเสื้อ ทำขนม และโครงการต่างๆ ที่เข้ามาพัฒนาชุมชน ทำให้มีผู้คนมากมายเข้ามาเรียนรู้ที่บ้านมาแบอย่างไม่ขาดสาย นับเป็นความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมคะ ผู้ใหญ่บ้านมาแบผู้เป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาของชุมชน ได้แสดงให้พวกเราเห็นแล้วนะคะว่า แม้ว่าการพัฒนาจะเป็นหน้าที่ของทุกคน แต่ปัจจัยหลักที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้นำที่เข้มแข็งค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับฝ้ายและเล่าเรื่องเมืองไทยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ